หอมใบกะเพราป้อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็จะมาเยียะคั่วแฮ้มเป็ดป้อแม่พี่น้อง มาผ่อว่าเครื่องคั่วแฮ้มของเฮามีอะหยังพ่อง เครื่องสมุนไพรเฮาก็จะมีนี่ จะไคร้ อันนี้หอมขาว และนี่ขมิ้น หอมหยังอะ
หอมแดง
หอมแดง มะแขว่น นี่ แกนผักบ้อง
มา
นี่บ่ได้ลืมพริกแห้งใส่ลงไป ส่วนผสมทุกอย่างเทลงไป ตำ ฉันจะเป่ากาถาจะลงรัก พริกมันแหลกแล้ว เฮาก็จะเอา ใส่เกลือ กะปิลงไป ใส่กะปิเข้าไป เกลือสักเล็กน้อย ดีใส่เกลือนักเด้อ เฮาจะใส่อย่างอื่นอยู่ พริกเฮาก็เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาไปผัด พอแล้ว เอาน้ำพริกเข้าผัด ขอผัด แม่ขอผัด
ผัดเลย เครื่องหอม
โอ้ย หอมไปสิบสาวว่าป้อแม่พี่น้อง เข้าใจ เข้าใจจะไหม หลังจากนั้นใส่เนื้อเป็ดลงไป เอาละ เอาละ ป้อแม่พี่น้อง มาผ่อแล้ว ตากล้องเหลืออันฉ่ำ โธ่ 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 เหลืองขนาด ใส่รสดีหนึ่งจ้อน นี่ ใส่ซีอิ๊วดำ ต่อไปใส่ซอสปรุงรส หลังจากนั้นใส่น้ำลงไป เอาละบ่เฮ้ย ลำข้าวไปเหียน้อย จะเสร็จ ต้องเคี่ยวหื้อเนื้อเป็ดนี่นุ่ม เนื้อเป็ดมันมีความเหนียว เฮาต้องเคี่ยวหื้อมันมึนๆ พอเป็ดก็นุ่มละ เฮาก็จะมาใส่ผักกั๋น ไม่รู้จะอยู่ไหนมา
โอ้ ขัดใจใส่ดีๆ
โอ้ย หอมแต๊หอมว่า หอมปะล้ำปะเหลือ เสร็จไปตี้เรียบร้อย คั่วแฮ้มเป็ด ถือว่าเด็ด